โอกาสของแมลงไทยก็คือว่าทำสิ่งที่คนไทยมีอยู่แล้วคือแมลงให้ทั่วโลกสามารถนำประโยชน์จากแมลงไปใช้ประโยชน์ได้เลยเราเลยพัฒนาส่วนของแมลงในส่วนของนามแมลงรวยเพื่อนำเสนอสินค้าจากแบรนด์ไทยเพื่อไปสู่เมืองนอก
ปัญหาที่เจอช่วงแรกของแมลงคือว่าเก็บนานปุ๊บมันจะไม่กรอบ ดังนั้นก็ต้องอัดลมไนโตรเจนเข้าไปในซอง แล้วก็มาคิดถึงว่าเครื่องจักรอะไรที่มันจะมาช่วยเราตรงนี้
เราเกิดปัญหามากเราก็เลยมีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาสนับสนุนในการส่วนของใช้เครื่องจักรเราไปทดลองใช้ส่วนของเครื่องทอดอบไอร้อน เราสามารถยืดอายุเวลาได้ตอนนี้คืออย่างน้อย1 ปี
รวมถึงการขอมาตรฐานต่างๆเพื่อ จดตาสินค้าต่างๆท่านก็ให้ความรู้ว่าติดต่อใครแล้วต้องเตรียมเอกสารอย่างไรบ้าง
สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกส่วนของการทำสินค้าคุณต้องเริ่มจากส่วนของวัตถุดิบที่มาตรฐานวัตถุดิบที่ดีที่สุดคุณต้องมีเครื่องจักรเครื่องมือที่มาตรฐานแล้วก็ทันสมัยเพื่อพัฒนาสินค้าให้ไปดีที่สุด
เราตั้งใจมากๆในการทำ smart farm ของเรา ฟาร์มของเราก็คือมาตรฐานฟาร์มเป็น GAP เราไม่ได้อยู่ตรงหน้างานเราสามารถเช็คทางมือถือได้ว่าความชื้นเท่าไหร่ความร้อนเท่าไหร่อาหารเท่าไหร่ตัวนี้และตอนนี้เกิดจุดเสี่ยงยังไงเราได้เข้าไปแก้ไขทัน เราอย่าไปมองเงินเป็นหลักถ้าเรามองเงินเป็นหลักเราจะไม่ได้เงินแต่ถ้าเราช่วยเขาแก้ปัญหาผู้บริโภคลูกค้าเราแก้ปัญหา ตรงนั้นแหละครับเดี๋ยวเงินจะตามมาเองครับ
หาข้อมูลเยอะๆทำการบ้านเยอะๆสิ่งที่คุณรู้ตอนแรกคือสิ่งที่คุณทำอยู่คุณรู้มากแค่ไหนคุณต้องรู้ลึกรู้จริงแล้วก็รู้ให้มากกว่าชาวบ้าน ถ้าคุณต้องการเป็นผู้นำ ความรู้คือผู้นำ